สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> วันนี้ เป็นรอบของปายนะครับผมที่จะมาทำ เมนูอะไรเอ่ย
วันนี้จะทำเป็นทาโก้สลัดค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ ถ้าใครไปแคมปิ้งเนาะช่วงนี้เขามีนโยบายว่าห้ามประกอบอาหารใช่ป่ะ
อืม
ใช่ อันนี้เราก็เหมือนกับเตรียมส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็ไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะห้ามประกอบอาหารคือขยายความนิดนึง
ก็คือเหมือน
มันทำอะไรได้หรือไม่ได้
ในนั้นที่อ่านมาเขาบอกว่าห้ามปิ้งย่างแล้วก็ทำอาหารที่มีกลิ่นฉุนที่แบบว่ารบกวนสัตว์อะ
อ๋อ
นึกออกป่ะเอออะไรอย่างนั้น
ก็จะเป็นพวกต้มมาม่าในนี้ได้ใช่ไหม
คงอย่างนั้นแหละต้มน้ำร้อนใส่มาม่าต้มโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นปิ้งย่างหรือกะเพราอันนี้ก็อาจจะต้องงดนะเนาะ
อ่า
อืม
วันนี้เราก็เลยมีเมนูที่แปลกออกไปเนาะ ที่แบบ
ก็
สามารถทำได้แล้ว
จะบอก
ทุกคนทำได้อ่ะ
ใช่ใช่จริงๆมันก็ไม่แปลกนะแค่เป็นเมนูที่เป็นเมนูแบบเม็กซิกันนะคะ
อ่า
เออแล้วทีเนี้ยมันเป็นเมนูที่เราสามารถประกอบอาหารจากบ้านไปได้แล้วพอไปถึงที่ campground ที่เราตั้งแคมป์กันอ่ะเออก็หยิบหยิบใส่แล้วก็กินได้เลย
อ่าโอเค
หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวนะชื่อเมนูอะไรขออีกรอบ
ทาโก้สลัด
ทาโก้สลัด
ใช่
โอเค ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเนาะนี้มีมะเขือเทศใช่ไหม
อืม ใช่
เดี๋ยวผมพาไปดูวัตถุดิบดีกว่าเนี่ยเตรียมมาละ ก็จะมี ผัก มีเนื้อนะครับใช้เป็นเนื้อ
จะเนื้อหรือหมูก็ได้นะ
เนื้อหรือหมูก็ได้แต่สำหรับผมคือเนื้อมันเข้ากันมากกว่าเหมือนเคบับอะครับถ้ากินไก่หรือเนื้อเนี่ยจะเข้ากันมากกว่าหมูนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับผงกะหรี่
ก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนชอบสลัดหรือว่าบางคนชอบคอสก็สามารถเลือกได้เนาะอันนี้ไม่ได้แบบว่ากำหนดว่าจะต้องเป็นผักอะไรนะคะ
ส่วนตัวผมจะชอบคอสมันกรอบๆ
อืม
กินกับลาบนี่โอ้โหอร่อยมาก
ส้มตำก็อร่อย
ใช่แล้ว
อืม อันนี้มันจะหั่นแบบเป็นที่เหมือนกับสี่ด้านนะคะนึกออกปะป้าช่วยอธิบายหน่อยสิ
สี่ด้าน
อืม
ก็คือหั่นผ่าปุ๊บแล้วก็พลิกมาแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ค่อยหั่นซอยย่อยอีกหนึ่งทีนะคะ
อ๋อเหมือนจะได้ชิ้นเล็กปะ
ใช่ได้ชิ้นเล็กลงคือเราไม่ได้แบบว่า ฉีกใบออกมาแล้วก็หั่นหั่นอ่ะ
อืมอืม
อืม เนี่ย
อ๋อก็จะได้แบบนี้เป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่ย่างนี้เลย
ใช อืม
ขนาดเท่ากับผักชีไปเรื่อยเลยอะใช่ป่ะ
อืมประมาณนั้น
โอ้ยสองต้นนี้ก็เยอะแล้วนะ
อืม
แต่ผมชอบกินนะครับชอบกินผัก
ตะกร้าเนี้ยมันดีมากเลยเวลาที่เราแบบล้างผักเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็สามารถแบบเติมน้ำแล้วก็รินออกได้เลยอย่างเงี้ยมันจะมีรู
อ๋อ มีรูตรงนี้
ใช่ เท่มากโอ้
มันก็จะทำให้ผักไม่ล้นออกมาเนาะ
อืม
ก็คือเอาไว้ใช้ล้างนั่นแหละใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราก็จะใช้เป็น เนื้อ
โคขุนใช่เนื้อโคขุนบด
วัวใช่ไหม เนื้อ อ๋อเนื้อโคขุนบด ก็จะผัดเข้ากับผงกะหรี่เนาะ
ใช่แล้ว
กลิ่นมันจะแบบ ออกแนวแนวอาหารอินเดียใช่ไหม
อืม
เออ มีอะไรบ้างในการผัดเนื้อเนี่ย
ก็จริงๆมันขาดไปหัวหอมอย่างหนึ่งบ้านเราไม่มีเมื่อวานลืมซื้อมา
อ่า อ่า
ก็มีน้ำมันนะคะ
น้ำมัน
ใช่แล้วก็ใส่ซอสโรซ่าอันเนี้ยแล้วแต่ชอบเลยนะเออถ้าใคร
เดียบายเอานะแต่ว่าซอสตัวเนี้ยเป็นซอสพริกไทยอร่อยอร่อยบอกเลยโรซ่านี้แนะนำมาก
อืม อือฮึ นั่นแหละ
ก็มีซอสฝาเขียว
แล้วก็มีใช่ฝาเขียวแล้วก็มีผงกะหรี่
อ่า
นี่ใส่นิดเดียว
อ๋อ
กะหรี่นี่ใส่แค่นิดเดียวก็พอนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ชอบรสจัดเนาะแล้วก็อีกอย่างอาหารมันไม่ใช่แบบเมนูผัดผงกะหรี่อะเราแค่เติมกลิ่นเฉย
ให้มันมีกลิ่นเนาะ
ๆอืม จริงๆไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะด้วยซ้ำนะเนี่ยใช่ป่ะ
อ่าอ่า
เออใส่นิดนึง โอเค ต่อมานะคะเป็นซอสโรซ่าอันนี้ไปใส่ไปหนึ่งช้อนเลย แล้วก็ฝาเขียวอันนี้เหยาะแค่นิดเดียวพอ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
เท่านี้
อืมเท่านี้เลย
แค่นี้แล้วก็ คนให้สุดผัดให้สุดเลยให้สุก
อืม
อือหือเริ่มหอมแล้วอ่ะ
ใช่มีความเป็นกลิ่นกะหรี่นิดๆนะคะ
เออกลิ่นเหมือนแกงกะหรี่แล้วก็
กะหรี่
แบบว่า มันเหมือนอารมณ์เหมือนร้านอินเดียนะ <laughs> ได้กลิ่นเนี้ยคือใช่เลย
อืม เนี่ยนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้สุกดีนะแต่ว่าเราแผ่ๆออกไว้ให้มันแบบว่า
อ่า
ปล่อยน้ำออกมาแล้วก็รอให้น้ำมันหวดไป
อ่า อ๋อป้าขอแบบไม่สุกมากได้ไหมไม่อยากได้แห้งๆอ่ะเนื้อ
เอามันก็ต้องทำแห้งๆปะ
เหรอ
เออ เมนูนี้มันต้องแบบเนื้อแห้งๆร่วนๆร่อนๆอืม
อ๋อ ระหว่างรอเนื้อสุกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของที่เตรียมมาแล้ว ก็จะมีผักที่เราล้างเมื่อกี้เนาะ มีมะเขือเทศนะครับผม อันนี้เป็นมะเขือเทศแบบ ลูกใหญ่เลยนะ แล้วก็มีซอส ผมไม่รู้จักนะครับ บาริโต้ซอสนี่ประมาณนี้ ก็ซื้อจากแมคโครนะครับ อันนี้ <laughs> บองปลาร้าไม่รู้เอามาทำไม อาจจะลองกินด้วยกันนะ ก็มีชีส ก็ใช้เป็นเชดดาร์ชีสนะครับ จะรสชาติเข้ากันนะครับผม อันนี้เป็นเชดดาร์ชีส สีขาวนะ เป็นแผ่นหรือว่าใครจะใช้เป็นแบบ เส้นๆฝอยๆก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ นี่แป้ง เป็นแผ่นแป้งทาโก้นะครับ ที่ เหมือนกับเป็นแผ่นเคบับอะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ ลองกินดู นี่ ก็จะมี6แผ่นนะครับ ตัวนี้ก็ ราคามันลดราคาจาก100เหลือ89นะ ถ้าจะไม่ผิดอยู่แมคโครนะครับ มี6แผ่นแต่เป็นแผ่นที่ใหญ่มากนะครับผม แผ่นเดียวนี้อิ่ม เสร็จเรียบร้อย
ใช่จริงๆถ้าอยากรอให้มันแบบน้ำหายไปเลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าตอนนี้เราหิวก็ยกได้เลย
อ๋อก็
หิวไหม
หิวมาก <laughs> ก็จะมีแค่อย่างเดียวเนาะที่เราทำเตรียมไว้จากบ้านได้เนาะ
โอเค อย่างนั้นยกเลย ใช่อันเนี้ยคือถ้าสมมุติ จะทำเมนูที่นี้ที่แคมปิ้งจริงๆอ่ะก็คือทำปรุงอาหารไว้ที่บ้านเลยแล้วก็ใส่คอนเทนเนอร์
อ่า
อะไรนะทัพเพอร์แวร์ใส่กล่องไว้แล้วก็ถือไปกินด้วยได้เลย
อ่า เพราะทุกอย่างมันก็เป็นของสดเนาะล้างเอา
อืม
อ๋อควันฉุยๆมีกลิ่นมีสีเหลืองออกเหลืองๆ
อืม
<laughs> ตอนนี้เครื่องพร้อมแล้ว
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนาะอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนซอสเม็กซิกันนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อาจจะเป็นปลาร้าบองก็ได้
อ่า
หรือว่าบางคนอาจจะเป็นแบบน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องอย่างเงี้ย อันนี้แล้วแต่เลยสะดวก
DIY กันได้เลย
ใช่ แล้วก็ส่วนเนื้อเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อปลาก็ได้ พูดถึงมันก็เหมือนแปะซะเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ แต่ว่าแค่แผ่นแป้งมันเป็นแบบแนวเม็กซิกันเฉย
เขาเรียกแผ่นแป้งอะไรตอร์ติญ่าเหรอ
ๆ ใช่เหรอ
ไม่รู้
ทัวเทีย
<laughs> ทัวเทียอ๋อชื่อทัวเทียเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะให้ปายประกอบร่างนะครับ
ประกอบร่าง โอเค
<laughs> เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้แล้วกัน
ไม่ต้อง นี่ อันเนี้ยหนึ่งแผ่นมันมี6 wrap นะคะ ก็คือ6แผ่น
คัด
โอ้ยขอโทษ
อ้าวไม่คัด
หนึ่งถุงเนี่ยมันมี6แผ่น
อ่า
อืม แล้วก็จริงๆ
แผ่นใหญ่มากมาเทียบกับหน้าดูดิ
ใช่ <laughs>
<laughs>
เนี่ย แล้วก็จริงๆอ่ะชีสเราควรจะใช้เป็นเชดดาร์ชีสที่มันเป็นแบบสไลด์ฝอยๆอ่ะ เออ แต่ว่าอันเนี้ยป้าซื้อแบบเป็นแผ่นมา
อ๋อ
เพราะว่ามันลดราคาเนาะ ก็ได้เหมือนกัน
เออมันลดราคา
นะคะ ก็นึกไม่ออกนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ชีสแล้วเราจะใส่อะไรได้วะ ที่เป็นวัตถุดิบของไทยอ่ะ
ที่ดิบของไทยเหรอ มันก็ต้องออกมัน
อืม
ไม่มีหรอกพูดถึงไทยก็คงนึกถึงปลาร้า
<laughs> โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไป
วางผักตามชอบนะครับ
แล้วก็มะเขือเทศ จริงๆอ่ะ หลายคนก็ใช้มะเขือเทศที่เป็นหั่นเต๋านะคะ แต่ว่าของบ้าจะใช้แบบนี้ แล้วแต่ชอบจริงๆ มันไม่มีกำหนดตายตัว
อ๋อคือหั่นเต๋าเล็กๆๆๆใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มาโรยๆวางๆหัวหอมก็เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือสไลด์แบบนี้แหละ แล้วก็เป็นชีสนะคะ เชดดาร์ชีส
เชดดาร์ชีสก็มีสีขาวกับสีออกส้มๆเนาะ อืม
ปิว ลมเย็นดีมากเลย เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นที่มันหั่นฝอยมาก็คือโรยๆเลย
มันดูแบบเฮ้ยเหมือนร้านเม็กซิกันนะเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> เอามันนี่ไง มีสีสันแล้วก็มีชีสมี ซอสอะไรเงี้ย
โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อ เราก็จะไม่ได้เอาน้ำมันมานะ เห็นไหมมันมีน้ำซุปตรงเนี้ย ก็ไม่ได้เอามา
เออ
เอามาเฉพาะ เนื้อสัตว์ โอเค ทีนี้ใช้ซอสเบอริโต้
เบอริโต้
อันนี้เรากินไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
อ่า
เหลือหน่อยหนึ่ง นี่มันจะเป็น
ซอส
เหมือนกับมะเขือเทศ มีถั่ว
อ่า
มีพริกต่างๆนะคะ
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะอันนี้
ใช่ เนี่ยเขาบอกมะเขือเทศ หัวหอม น้ำส้มสายชู ถั่วแดงด้วย ซอสมะเขือเทศเข้มข้น แล้วก็พวกพริกหวานพริกแดงต่างๆ
อ่า อืม
เนี่ยจะออกเปรี้ยวๆเลย ถ้าใครชอบ แบบว่ารสแซ่บรสนัว ก็อันเนี้ยได้นะคะ โอเค
ใส่อะไรอีกไหมเนี่ย
ก็ไม่มีแล้วนะ
อ๋อ โอเคทีนี้ทำไงต่อ
ก็พับเลยค่ะ ม้วนเลย ปิดหัวปิดท้ายด้วยก็ได้ นี่ อันเนี้ย
อืม
เมนูง่ายๆเลยไม่ต้องประกอบอาหารที่แคมปิ้งเนาะ ให้ไม่โดนเจ้าหน้าที่ว่า กินแล้วนะ
คำแบบเริ่มเลยอะ
อืม อืม ถ้าเกิดว่าเรา
กด
ตักน้ำมาด้วยมันก็จะหยดแบบนี้แหละ
อ๋อ
อืม อืม
กินแบบเม็กซิกันมันต้องหกแบบนี้แหละ
อืม
ดูเบอร์เกอร์ดิมันต้องเลอะ
อืม
ถึงเขาจะเข้าถึงอารมณ์
อืม
ของอาหารใช่ไหม <laughs>
อืม รสชาติก็จะได้ถ้าเกิดว่าเราปรุงเนื้อให้รสจัด รสเนื้อก็จะโดดเด่นขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราปรุงเนื้อรสไม่จัดรสโดดเด่นมันจะอยู่ที่ซอสเบริโต้
อ่า
อืม
อร่อยเลย
อืม
คนดูก็ยังกลืนน้ำลายตาม <laughs> ชิ้นเดียวอยู่ไหมเนี่ยมะ
อืม
ต้องมีซองเหรอ
อืม
โอ้โห
อืม เดี๋ยวนี้กระป๋องโค้กเปิดยากนะ
ใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่ามันเปิดยากขึ้นนะปกติก็จะใช้ นิ้วแบบเปิดได้เลย
อืม
แต่นี้มันเปิดยากแปลกๆนะ
จริง อืม ตาป้าบ้าง
มาตาค่อยบ้าง ใส่ผักก่อนเนาะ
ใช่
เอาผักเยอะๆเลย ผมจะกินแบบคำใหญ่มากให้มันแบบ สะใจไปเลย
<laughs>
ผักปั๊บแล้วก็เขือเทศเนาะ
อือฮึ
เขือเทศ สองอันพอไม่ค่อยชอบ จากนั้นก็เนื้อ
โอ้โห
โหอันนี้ไป ร้านเม็กซิกันนี่มี200เนี่ย
อืม
โหเนื้อแบบนี่ดิเต็มเลยอ่ะ
<laughs> เนื้อล้นล้น
อือหือจัดไปกลืนน้ำลายไป
ชีสล่ะคะ
อาใส่ชีสก่อนเหรอ
ยังไงก่อนก็ได้
อ๋อ ชีส
ใส่สองแผ่นก็ได้นะ
ไม่ไม่ ไม่ว่าอะไร
<laughs> แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เขาฝอยๆมาแล้วอ่ะจะโรยง่ายเลย
อ๋อ
อันนี้ก็ถูกกว่าไง
ลดราคานี่นา
<laughs> อือฮึ
เดี๋ยวนะว่ายังไม่ได้ชิม ชีสเลย อืม หั่น ใช่เลย
อืม
<laughs> ออกเค็มๆอ่ะ ซอสขอช้อนเดียวพอละ
หรือจะใส่ปลาแดกบองเพิ่ม
อืม
<laughs>
เดี๋ยวขอพับแบบพิถีพิถันนิดนึงนะครับ ถีพิถันนิดนึง เอาจะแตกไหม ฮ่า คำแบบใหญ่มากเลย
อืม
ดูเลยมะเป็นดุ้นเป็นดุ้นเลย
ดุนอะไร
นี่
โอ้
<laughs> ดูนะเอาเที่ยวโค้กเอา
โอ้ใหญ่กว่ากระป๋องโค้กอีกอะ
<laughs> นะไม่รอละจัดเลยแล้วกันเต็มเต็มเต็มคำ
อืม รอบที่แล้วเรากินหมูเนาะรอบนี้กินเนื้อ
อืม ใช่
อืม
รอบก่อนคือหมู อันนี้เนื้อรสชาติดีกว่าเยอะมาก
อืมก็มาทำอร่อยอยู่แล้วนี่นา <laughs> แต่ขาดหัวหอมไปหน่อยนึงเนาะไม่งั้นจะแบบว่า
อืม
ครบรสกว่านี้
อืม กลิ่นเนื้อหอม
อืม
แล้วก็ ชีสเค็มเฟื่อน แต่ว่า เข้ากัน
อืม
ขาดอย่างหนึ่งก็คือหัวหอมนั่นแหละใช่
ใช่ หรือถ้าใครชอบแบบใส่มัสตาร์ดก็ได้เนาะ
อืม อืม
สุดยอด โอเคค่ะ ก็วันนี้เนาะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่เราก็ follow ตามนโยบายของ กรมอุทยานนะคะ ที่เขาบอกว่าไม่ให้ประกอบอาหาร
ใช่
ห้ามทำอาหารที่เป็นกลิ่นฉุนเพื่อแบบรบกวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็เลย ทำ
<laughs> เราก็เลยต้องปรับตัว
ใช่ ต้องทำเมนูนี้นะคะ ของพวกเนี้ยวัตถุดิบสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครเนาะ
อืมร้านสะดวกซื้อแหละมีหมดนะไปโคโลตัสเนาะ
ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้พวกเราขอตัวทานอาหารมื้อเช้าหรือมื้อไหน
มื้อแรกแล้วกัน <laughs> คนไม่เช้าละแต่มื้อแรก
<laughs> โอเค เป็นมื้อแรกของวัน ก็เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราได้ใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงถ้าใครอยากเป็นสาวก Around the Foo ลองมองเสื้อเชิ้ตแบบนี้ไว้ได้
ใช่
<laughs>
เนื้อผ้านุ่มใส่สบายต้อง อาโวคาโดนะครับ
โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย